กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งครับ วันนี้ครับเรามาดูวิธีการทำ intro นะครับ ง่ายๆในตัวโปรแกรม Camtasia 2021 ครับ มาดูซิว่าในการทำ intro แบบง่ายๆ template สวยๆ ในโปรแกรม Camtasia เนี่ยเขาจะมีอะไรมาฝากเราบ้างนะครับ ติดตามรับชมได้ที่คลิปนี้คลิปเดียวนะครับผมกับการสร้าง intro ง่ายๆในตัวโปรแกรม Camtasia 2021 ครับ รับชมพร้อมกันเลยครับ
ก็นะครับเราเข้ามาในตัวโปรแกรมก่อนนะครับ พอเปิดโปรแกรมขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ ให้เรามาที่ตัวนี้เลยนะครับ ตัวที่ชื่อว่า library นะครับ ก็คือหนังสือสมุดนะครับ ตัวนี้ครับกดตัว R ที่แป้นพิมพ์ได้เลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับให้เรามาที่ตรงนี้ได้เลยก็ได้ครับ ถ้าเราต้องการที่จะปรับใหม่เพิ่มเติมนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดตัว Asset ได้จากตรงนี้เลยนะครับ เราสามารถค้นหาได้จากตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ จากคำว่า search library เนี่ยเราสามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ ในกรณีที่เราขี้เกียจไปหานะครับ ของเราก็จะอยู่ในหมวดของคำว่า intro นะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ มันจะมีคำว่า intro ตรงนี้นะครับผม intro นะครับ กดลงมานะครับปุ๊บมันก็จะมีให้เราเลือก อยู่ประมาณนึงนะครับเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ จะเอาแบบไหนนะครับ จะเอาแบบอะไรครับ จะเท่จะใช้งานยังไงครับ เราก็สามารถเลือกได้เลยครับ อย่างสมมุติว่าอันเนี้ยครับเราก็กดดูนะครับ เราจะได้ template แบบไหนครับ เราก็เลือกคลิกได้เลยครับ double click ดูนะครับ ชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะครับผม แบบนี้นะครับ แบบนี้ไหมเท่ดีหรือเปล่าเงี้ยนะครับ ก็มีให้เราเลือกหลากหลายเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะกดมาให้ดูเกือบหมดเลยทีเดียวนะครับ ไล่เลยดีกว่านะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีหรอกนะครับ ของน้อย นะครับ เราก็ลองกดดูนะครับ ชอบแบบไหนสไตล์อะไรครับ เราก็เลือกได้เลยครับ ตรงนี้ ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นทรงประมาณแบบนี้มากกว่านะครับ เราก็ เหมาะกับพวกที่เป็น modern นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับSimple Bright ครับ ตรงนี้เราก็สามารถซ้อน footage ลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ตรง text ลงมาอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ หรือจะเป็นที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เป็นแบบแนว สามเหลี่ยมนะครับ poly นะครับ ตรงนี้ เป็นแบบสี่เหลี่ยมครับ ตรงนี้ครับ นี่ นะครับ หรือจะเป็นแบบตัวนี้ก็ได้ครับ เท่ดีนะครับ นี่ ครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นพวกแบบแนวกรอบอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวสุดท้ายก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นพวกใส่โลโก้ลงไปเนาะ โอเคครับ เราก็จะมาใช้ตัวนี้ดีกว่า เมื่อกี้ผมเห็นละตัวนี้นะครับ ดึงมันลงมานะครับ บนไทม์ไลน์ของเราได้เลยครับ ปึ๊บ ดึงมันลงมาอย่างนี้นะครับ ดึงมันลงมาได้เลยครับ เสร็จแล้วครับ เราทำการดับเบิลคลิกนะครับ ทำการแก้ไขนะครับ เปิดเครื่องหมายบวกตรงนี้แหละนะครับ มันก็จะโผล่ขึ้นมานะเป็นชั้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 นอย่างนี้ให้นะครับผม โอเค แล้วก็ลองคลิกดูนะครับว่ามันเป็นแบบไหนบ้างนะครับ อย่างอันแรกครับ your text here ก็คือตรงนี้นะครับผม ผมจะพิมพ์นะครับ Camtasia ลงไปนะครับ Camtasia นะครับ ฟอนต์ครับ เราจะเอาฟอนต์แบบไหนนะครับ เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้จากตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ชอบฟอนต์ไหนก็จัดฟอนต์นั้นไปเลยครับ ก็มันจะมีให้เราเลือกเยอะเลยครับ ฟอนต์เนี่ยนะครับ ดูครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับเครื่องของเราด้วยครับ ว่าเครื่องของเราเนี่ยมีฟอนต์เยอะขนาดไหนนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวน้อยครับ ตัว ขนาดไหน ปรับใหญ่ปรับเล็กได้หมดเลยครับ ตรงนี้ แล้วก็ขยายให้ตรงกลางนี้ก็ได้นะครับ ต่อมาครับ ก็ลองคลิกตัวเล็กๆอย่างนี้ดูนะครับ อันนี้ผมจะพิมพ์เป็นภาษาไทยนะ ตัวเล็กๆตัวนี้นะครับ Camtasia นะครับ เทคตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์เป็นภาษาไทยแบบสระลอยนะครับ น้ำ ดื่มเพื่อ เพื่อนนะครับ โอเค มา ครับ โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยสระ เราสังเกตว่าเนี่ยเมื่อผมพิมพ์พวกสระลอยและสระจมลงไปเนี่ยครับ ฟอนต์มันก็ดูสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ ไม่เป็นแบบสระหรือวรรณยุกต์มาติดกัน บางโปรแกรมเขาจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยมันก็ขยายให้นะครับ ทำการใช้งานได้ตามปกติเลยก็ว่าได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวลองเปลี่ยนฟอนต์ดูดีกว่านะครับ ฟอนต์นี้อาจจะดู ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ นะ ตัว M นะครับ อันนี้เราก็เลือกฟอนต์ได้เลยตามใจชอบนะครับ เราชอบฟอนต์ไหนก็จัดไปฟอนต์นั้นเลยนะครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็นฟอนต์พร้อมนะครับผมเพื่อเช็คดูว่ามันสามารถใช้งานกับฟอนต์ที่เป็น Google ได้หรือเปล่านะครับ ผมก็จะเลือกเป็นแบบ พร้อมนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ ตัวนี้นะครับผม ตอนนี้เราอาจจะต้องล็อกก่อนนะครับ เพื่อจะทำการขยายตัว ข้างล่างตรงนี้นะครับ ขยับให้มันมาลงมาตรงนี้นะครับ อ่ะแบบนี้นะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยเราอาจจะขยายก็ได้ครับ หรือว่าเราจะทำการ ยืดมันออกมาอย่างนี้ก็ได้ครับ เมื่อเรายืดเนี่ยจะสังเกตว่ามันก็ไม่ได้เลื่อนไปไหนนะครับ สระลอยสระจมก็ยังอยู่กับที่เหมือนเดิม ถือว่าทำมาได้โอเคมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวสูงแนวต่ำนะครับ ตรงนี้ครับ เราสามารถปรับได้เลยนะครับ
ก็จบลงไปเรียบร้อยครับกับการทำ intro ต่างๆ ในตัวโปรแกรม Camtasia ครับก็บอกว่ามีหลากหลาย template หลากหลายรูปแบบมากๆครับเหมาะกับการใช้งานในปัจจุบันมากๆเลยนะครับ กับการสร้าง intro ง่ายๆแบบนี้ครับก็อย่าลืมเอาไปใช้กันได้ครับ ถ้าใครใช้ในโปรแกรม Camtasia อยู่ครับ ก็มันจะเป็นทางด้านสื่อการสอนครับทำคลิปรีวิว หรือว่าทำอะไรพวกนี้ครับ ก็ลองไปใช้กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องจากลากันเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่สำหรับคราวหน้า จะมีอะไรมาฝากอย่าลืมติดตามรับชมได้ที่ Editinglife Tutorial ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ